แปดผักรีบหามาทานบำรุงตับให้แข็งแรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมนายโจครับวันนี้ครับก็จะมาบอกถึงแปดผักครับที่เราควรต้องทาน มันจะช่วยดูแลตับของเรา เพราะว่าตับถือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่สำคัญในร่างกายนะครับ หนึ่ง กะหล่ำปีครับ เป็นอาหารบำรุงตับอย่างแรกที่ช่วยแบบว่าบำรุงตับให้แข็งแรงได้เป็นอย่างดี เพราะว่าในกะหล่ำปีครับ มีส่วนช่วยเพิ่มกลูตาไทโอนครับในร่างกายของเราทำให้ล้างสารพิษในตับได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับคนนะครับที่ต้องออกไปทำงานตามต้องไปเจอมลภาวะตามท้องถนนหรือว่าการกินพวกอาหารต่างๆครับ รวมถึงดื่มแอลกอฮอล์สังสรรค์เป็นประจำด้วยครับ ให้กินกะหล่ำปีนะครับ ก็ช่วยดูแลตับของเราได้ครับเพื่อนๆทุกคน สองครับ แครอทครับ แครอทครับ ช่วยบำรุงตับของเราครับ แล้วก็เป็นผักที่หาง่ายราคาถูกครับ ทำเมนูได้หลากหลายครับ เพราะว่าในแครอทมีวิตามินที่หลากหลายครับ มีทั้งวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน C วิตามิน D แล้วก็วิตามิน K ครับ ยังมีกรดฟอลิก ฟอสฟอรัส โซเดียม โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก สังกะสี ทองแดง ซึ่งทั้งหมดนี้ครับล้วนนะครับ มีคุณสมบัติช่วยบำรุงตับของเราด้วยครับ อันดับที่สามครับ เห็ดครับ เห็ดต่างๆ ในเห็ดนะครับ ผมจะมีสารและก็วิตามินครับ ที่ช่วยบำรุงตับครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดฟาง เห็ดนางรม เห็ดหอม เห็ดหูหนู หรือว่าเห็ดหลินจือครับ เป็นอาหารลำดับต้นๆที่ช่วยบำรุงตับได้เป็นอย่างดี ช่วยลดไขมันที่สะสมในตับ ในกระแสเลือดต่อต้านการเกิดมะเร็ง และเพิ่มปริมาณของเม็ดเลือดขาวได้ด้วยครับผม สี่ครับ บรอกโคลีครับ ที่เป็นตัวช่วยเกี่ยวกับร่างกายเกือบได้ทุกส่วนครับผม ถือว่าเป็นผักที่หาง่ายครับ แล้วก็มีประโยชน์ครับ ต่อตับอย่างมากครับ เพราะว่ามันมีทั้งวิตามินซีและซัลเฟอร์ รวมทั้งสารฟลาโวนอยด์ครับ ที่ช่วยล้างพิษให้กับตับ เหมาะกับทำเมนูได้หลากหลายครับ จะมาผัดมาต้มทำสลัดลวกจิ้มน้ำพริกได้หลากหลายเลยครับผม สี่ครับ ขึ้นช่ายครับ เป็นผักชนิดหนึ่งครับที่หาซื้อง่ายครับเพราะว่ามันมีคุณประโยชน์ครับแล้วมันก็มีสารฟลาโวนอยด์ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยบำรุงตับของเราให้แข็งแรงช่วยลดไขมันในตับได้อีกด้วยครับจะทำนะครับทานสด ลวกหรือว่านำมาปั่นในน้ำผักผลไม้ครับได้หมดเลยครับที่ผมก็ชอบเอาผักขึ้นช่ายครับมาปั่นในน้ำผักผลไม้ครับเพราะว่ามันช่วยดูแลตับของเราให้แข็งแรงครับเพื่อนๆทุกคน อันดับที่หกครับกระเทียม ที่ทุกๆคนนะครับมีติดที่บ้านอยู่อย่างแน่นอนครับ เป็นเครื่องเทศครับที่มากสรรพคุณครับหนึ่งในนั้นก็คือช่วยในการชะล้างสารพิษออกจากตับของเราครับกระเทียมครับจะเข้าไปกระตุ้นในร่างกายผลิตเอนไซม์เจ้าเอนไซม์เนี่ยนะครับเป็นเสมือนน้ำยาล้างสารพิษแล้วก็สิ่งที่ตกค้างที่อยู่ในตับของเราขับออกมาครับดังนั้นครับการกินกระเทียมครับ ก็ พยายามครับอย่าเขี่ยทิ้งครับหรือเราควรอ่า เขาเรียกเอามาปั่นก็ได้หรือว่าจะใส่ในเมนูที่หลากหลายก็ได้อาหารต่างๆครับผมก็จะช่วยดูแลตับของเราได้เป็นอย่างดีครับเพื่อนๆทุกคนเจ็ดครับผักขมครับผักที่ ป๊อปอายชอบทานกินแล้วแข็งแรงครับผม ในผักขมครับมีส่วนช่วยนะครับในการชะละ ล้างสารพิษที่สะสมในตับครับกำจัดสารเคมีต่างๆที่ปนเปื้อนกับอาหารที่เรากินเข้าไปหรือจะเป็นน้ำครับเราจึงต้องใส่ใจครับโดยการหันมาทานผักขมกันครับเพราะว่าผักขมอ่ะจะช่วยดูแลให้ตับของเราอ่ะแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆครับเพื่อนๆทุกคน แปดครับอันดับสุดท้ายครับเลมอนครับ เป็นนะครับ เลมอนเนื้อสีเหลืองๆครับผมเพราะว่าในเนื้อของไอ้เจ้าเลมอนเนี่ยครับมีสารต้านอนุมูลอิสระครับที่เรียกว่าไบโอไฟลโวนอยด์ครับที่มีอยู่ในปริมาณที่สูงมากอันเป็นสารที่ช่วยในการทำงานของตับเป็นอย่างดีครับทำให้ตับเรามีประสิทธิภาพถือว่าเป็นสุดยอดอ่า ช่วยทำความสะอาดของตับแล้วก็มีวิตามินซีที่สูงครับถ้าเราครับ นำมาคั้นน้ำเลมอนผสมกับน้ำอุ่นๆครับดื่มในตอนเช้าหลังจากที่เราตื่นนอนก็จะเป็นการช่วยล้างสารพิษให้แก่ตับและยังทำให้เลือดของเราสะอาดอีกด้วยครับเจ้าเลมอนสามารถกินทั้งเปลือกและก็น้ำมันได้ครับเปลือกเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆผสมกับในเมนูอาหารต่างๆก็ได้หรือว่าใส่ในน้ำผักผลไม้พร้อมกับบีบเจ้าเลมอนลงไปก็ช่วยดูแลตับของเราได้เป็นอย่างดีครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยครับก็คือแปดผักนะครับที่ช่วยดูแลตับของเราครับอยากจะให้ตับของเรา อยู่กับเราไปนานๆเราจึงจำเป็นต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลตับของเราให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาครับลองเอานะครับแปดผักนี่ครับ เอาไปทำเมนูครับเพื่อดูแลตับของเราและทำให้ ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยครับไม่ใช่ว่าเฉพาะแปดผักนี้จะช่วยดูแลเฉพาะตับก็ยังช่วยดูแลสุขภาพของเราได้เกือบทุกๆส่วนครับแล้วก็อย่าลืมทานน้ำเปล่าให้เยอะ แล้วก็ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอครับก็จะทำให้ตับของเราแข็งแรงและสุขภาพของเราก็จะดีไปด้วยครับเพื่อนๆทุกคน
และครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน